สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้นะคะ Arisa ก็จะพาทุกคนมาดูบรอกโคลีว่าเขาได้มีดอกหรือยังนะคะ เรามาดูกัน ต้นใหญ่มากเลยอะ่ะ อยากจะเอาใบไปผัดซีอิ๊วมากเลย ผัดซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวซื้อเส้นมา ทุกคนเห็นไหมคะ นี่บรอกโคลีเล็กๆของเราเริ่มออกแล้วนะคะ ใบเขาแบบอร่อยนะทุกคน เอาใส่แทนผักคะน้าได้นะ ไอที่อ่อนๆนะ ส่วนอันนี้จะเป็นกะหล่ำปลีนะคะ กำลังออกใบแล้วก็เดี๋ยวเขาจะหุ้มเองนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ บรอกโคลีกะหล่ำปลีจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แบบหน้าหนาว มันจะมีสายพันธุ์หน้าร้อน หน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดู โอ้ บรอกโคลีออกเยอะเลย นี่กะหล่ำ เดี๋ยวตอนหัวใหญ่ๆจะถ่ายให้ดูนะคะ สวยมาก อันนี้ผักกาดขาวทุกคนเห็นไหมคะ เขาเริ่มจะหุ้มเองแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะได้พระอาทิตย์เนี่ยค่ะที่ส่องแสง เวลาเราปลูกผักเนี่ยจะต้องเป็นที่โล่งนะ ไม่โล่งๆแล้วก็ไม่มีแสงมาบังเนี่ยค่ะ เขาจะสวยเห็นไหมคะ โอ้อันนั้นหุ้มแล้วทุกคน เห็นไหมจะซูมให้ดูใกล้ๆ ว่านี่หัวหนึ่งนะ กินได้เป็นเดือนนะทุกคน เพราะมันใหญ่มาก ถ้าซื้อมาหัวหนึ่งกินไม่ทันแน่นอน เพราะว่ามันแบ่งได้หกเลยนะ หกอันเลยนะ หัวหนึ่งอ่ะ บางอันมีประมาณเกือบ 10 โลค่ะ ใหญ่มาก กะหล่ำ แล้ววันนี้ก็เริ่มหุ้มแล้วนะคะ สวยมากเลย อีกสักนิดหนึ่งก็ได้กินผัดกะหล่ำอร่อยๆแล้วนะคะ กะหล่ำเนี่ยมีประโยชน์นะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกกินเองนะคะ ถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาฉีดยาพ่นยาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าถ้าเขาพ่นยาอย่างเงี้ยค่ะ สมมตินะมันบานๆอยู่แล้วพ่นยาน่ะ มันจะมีหนอนนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยทุกคน แต่อันนี้มันโชคดีที่มันเป็นหน้าหนาว หนอนไม่ค่อยมีนะคะ มันหนาวไง <laughs> หนอนไม่ค่อยมี สังเกตได้จากผีเสื้อที่บินนะคะ ไม่มีผีเสื้อบินแสดงว่าไม่มีหนอนนะคะ มีแต่แมลงเนาะ แล้วก็มาเล่ากันต่อ ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยบานๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราฉีดยาพอเขาหุ้มเขาก็จะเก็บยาไว้ข้างในนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเวลากินกะหล่ำปีเนี่ยต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแมลงหรืออะไรเขาก็จะไปอยู่ข้างในเนาะ เพราะฉะนั้นนะให้เราล้างให้สะอาด ผักกาดขาวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราปลูกเองนะ เราไม่ได้พ่นยานะคะ ดูดิ แมลงกัด <laughs> อันนี้กินเอง ไม่พ่นยา เป็นแบบออร์แกนิกเลยค่ะ แล้วก็ในสวนเราก็ใช้เป็นปุ๋ยเนี่ย เป็นขี้วัว แล้วก็จาก จะให้ดู อันนี้คือไม้ใบไม้นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งนะคะ แล้วเราก็จะมาทำใช้รถบดให้มันละเอียด แล้วก็เอามาพรวนในดินของเรานะคะ อันนี้คือที่ Arisa ปลูกพริกนะ เห็นไหมทุกคน ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย โล่งโจ้ง เพราะว่าที่นี่นะคะ มันเป็นหน้าหนาว เราปลูกพริกเนี่ย ปลูกแล้วก็พอเก็บ พอเดือนตุลาเราจะต้องถอนทิ้งให้หมด แล้วก็พรวนดินนะคะ แล้วก็ไถดินเนี่ย 4-5 รอบอะค่ะ แล้วก็พอเราใกล้จะปลูก เราจะต้องไถประมาณ 3 รอบนะคะ แล้วแต่เรามีเวลาเนาะ เนี่ยกะหล่ำปลีสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆ ยามเช้าวันนี้ Arisa ก็จะไปทำงานนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันนี้ก็เริ่มทำงานหลังจากที่หยุดตั้งแต่วันที่ 5 เพราะว่าหยุดไปเที่ยว แล้วก็พอกลับมาก็ป่วยนะคะ พอป่วย <laughs> ก็อยู่บ้านได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ทีนี้ก็ไปทำงานแล้วค่ะ แต่ก็มีคลิปอะไรมากมายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันในช่องนะคะ ก็เดินมา นี่ สวยจุง เช้านี้ตื่นมาหมอกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ นี่น่ารัก ทำไมมันออกนิดเดียวทุกคน เราปลูกเยอะมากเลยนะ แม่ขุดมาปลูกเป็นแถบเลยอะทำไมมันออกแบบแค่เนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคน อีก 2-3 ปีมันก็จะเยอะมากนะ มันขยายพันธุ์ เพราะมันเป็นคล้ายๆหัวหอมนะคะ ของเขาอะ มันเป็นหัวนะคะ มันก็จะขยายพันธุ์เรื่อยๆ อันนี้เป็นดอกลำโพง ดอกลำโพงนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเรียกเหมือน Arisa ไหม เพราะมันจะมีดอกสีขาวเหมือนลำโพงอะค่ะ นี้ตอนนั้นไปเที่ยวดอยอินทนนท์นะคะ แล้วก็สวยมากชอบ ตอนนั้นน่าจะมาประมาณตอนนี้ 14 ปีแล้วนะคะ ที่ไปอินทนนท์ แล้วก็ไปเห็นดอกลำโพงที่ทางขึ้นไปตรงวัดนะคะ แล้วชอบ รู้สึกว่าชอบ แล้วก็คิดไว้ในใจนะ สักวันหนึ่งถ้าฉันมีบ้านมีสวน ฉันจะปลูกดอกชนิดนี้ แล้วตอนนั้นไปฟุกุชิมะนะคะ ไปเที่ยว แล้วก็ไปตรงนิจิโนอิกิเนาะ มันจะเป็นที่พักรถ จุดพักรถนะคะ เขาจะมีของขาย มีต้นไม้ แล้วไปเจอต้นอันนี้ ก็เลยถามคนขายเขาว่า อันเนี้ยถ้าเป็นหิมะตกหน้าหนาวเป็นอะไรไหม เขาบอกไม่เป็นไร อยู่ได้ทั้งปี เพราะหน้าหนาวก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็เอามาปลูกแล้วเขาก็ขยายเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตมันก็จะต้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีดอกลำโพงให้เรา นี่เดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำไว้นะ เพราะลมแรงมาก ส่วนต้นอันเนี้ยมันเป็นดอกกุหลาบพันปี แต่ว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ดูมันแห้ง เนี่ย แต่ว่าข้างในมันยังเขียวอยู่ทุกคน แสดงว่ามันไม่เป็นไรนะ เห็นมีใบอยู่ เพราะวันนั้น Arisa ปลูกแล้วก็ปลูกไว้ตรง รู้สึกว่าตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วย้ายนะคะ ส่วนอันนี้ เพราะตอนแรก Arisa ปลูกตรงนี้นะ Arisa จะปลูกเป็นอะไรนะ มะเขือพวง แล้วก็ต้นเขาก็ Arisa ก็ทิ้งไว้ข้างใน แต่อันนี้ Arisa ไม่รู้ว่ามันเป็น <laughs> มะเขือพวงหรือมะเขือ แต่ดอกมันเป็นเหมือนมะเขือน่ะ ไม่แน่ใจนะคะ มันก็ออกมาเองนะคะ แล้วก็อันนี้ดอกเขาจะสวยมากนะเพื่อนๆ ดอกเขาแบบน่ารักมากอะสีเหมือนแบบหวานมากนะคะ ส่วนอันนี้ใบกะเพราที่ออกเองนะคะ ตรงนี้เขาออกเอง <laughs> แต่ก็หนาวแล้วนะ แต่เขายังทนได้ ส่วนอันนี้จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะ ก็ตัดกิ่งที่เขาออกแล้วทิ้งนะคะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันงอกเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนแรกก็ตั้งใจจะขุดไปไว้ตรงนู่นนะคะ แต่กลัวมันจะไปงอกตรงทางไง แต่ว่าอยากจะเอาไปไว้มุมนู่นมุมที่ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่ามันออกเรื่อยๆ แล้วตรงนี้มันจะมีดอกทิวลิปนะคะ Arisa ปลูกไว้ ส่วนผักแพรวนะคะ เฮ้ยทุกคน ฮักกุโจมาแล้วนะทุกคน นี่ หงส์ขาวนะคะ มาแล้วนะคะทุกคน มันเป็นสัญลักษณ์ว่าถ้ามันเป็นหน้าหนาวนะคะ หงส์ขาวเนี่ยจะบินมานะคะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเยอะๆจะไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ผักแพรวนะคะ ปีที่แล้วสาก็ปลูกตรงนี้ลองทิ้งไว้แล้วเอาแกลบเนี่ยมาใส่นะคะ ก็รอดนะคะทุกคนไม่ต้องเก็บเข้าบ้าน เดี๋ยว Arisa ก็จะเอาฟางข้าวนี่แหละมาช่วยปิดไว้ไม่ให้เขาปิดรากเขาเนาะให้ไม่ให้หนาวเกินไป แล้วก็ตอนนี้เรายังกินได้เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าออกไม่ได้สวยงามแต่ว่ามันหอมมากๆนะคะ เป็นผักแพรวบ้านนะ เอาไปกินกับแหนมเนืองนะคะทุกคน แล้วก็มาดู <laughs> พริกทุกคนถามว่ามันคือพริกอะไร ก็ไม่ได้ตอบสักทีนะคะ อันนี้คือเป็นพริกของเม็กซิกัน มันจะเผ็ดมาก เมื่อวาน Arisa ลองเอาสีเขียวนะไปผัดใส่ผัดขิง โอ้ยเผ็ดทุกคน เผ็ดมากๆ แต่มันดกมากนะ สีเขาสวยมากนะคะ สีสวย เดี๋ยวจะเก็บนะคะ แล้วก็ใช้เชือกร้อยแต่งบ้านเป็นฮาโลวีนไปเลยนะคะ มันก็แซ่บๆนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้เดี๋ยวรอก่อน เมื่อวานว่าจะเก็บ แต่ทีนี้เมล็ดพันธุ์ถั่วพูมันยังไม่แห้งนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเอียงมากเลยทุกคน เนี่ย เพราะว่าลมแรงนะคะ พ่อเขาก็คงจะหงิดจะหงิดว่าทำไมไม่เก็บสักทีนะคะ อยากจะเก็บเผือกก็ยังไม่ได้ขุดนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ปีนี้นะคะที่ญี่ปุ่นเจอปัญหาเยอะแยะเลยนะเกษตรกรนะคะ เป็นถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ย อากาศมันร้อนเกินนะคะ ปีนี้ร้อนสุดๆนะคะ ถั่วแระก็ผลผลิตไม่ค่อยดีนะคะ เผือกก็หัวเล็กนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือมันหวานนะคะ มันหวานญี่ปุ่นปีนี้ผลผลิตแบบดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ เนาะ ก็ เนี่ยขนาดเอามาทิ้งนะ แตงกวาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกเอง เนาะเห็นไหมคะมะเขือเทศ แต่มันไม่ออกแล้วนะ มันหนาวเกินไปนะทุกคน อันนี้มะเขือเทศนะ ที่เรามาทิ้งทิ้งก็ออก แต่ว่า เดี๋ยวก็ทนหนาวไม่ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นดินปุ๋ย พอขุดมานะทุกคนอยากจะบอกว่าไส้เดือนเต็มเลยค่ะ ไส้เดือนเต็ม โอ้โห แล้วพริกนี่ก็ปล่อยให้เขาเป็นปุ๋ยไปนะคะ ต้นไม้ของเราก็โตขึ้นนะคะ ต้นกล้วยเดี๋ยวก็ต้องเอาฟางข้าวมาปิดให้เขานะคะ ก็อันนี้ก็หักเมื่อวานลมแรงนะคะ หักหมดเลย ต้นกล้วย ดอก คอสโมสแล้วก็บานนะ รู้สึกว่ามันออกเต็มเลยอะ สวยมาก ปีหน้าเราก็จะมีให้ชมเยอะ <laughs> จะให้ทุกคนดูต้นมะกรูดนะ ที่ต้นใหญ่ๆในคลิปนะคะ ที่เคยลงคลิปไปไม่รู้ว่ายอดวิวกี่หมื่นนะคะ แต่ว่าเนี่ย ขุดเอามาเอาเข้าเข้าออกออกในบ้านแม่ก็บอกว่า เอาของมีหนามอ่ะเข้าบ้านไม่ดีนะคะ ก็เลยเอาออกมาปลูกข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวเอาฟางข้าวเนี่ยมาหุ้มให้เขาเป็นเสื้อให้เขานะคะ หุ้มไว้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่เนี่ยอากาศหนาวแต่เขาก็ยังงอกออกมา แล้วก็ ใบเนี่ย หนอนเจ้าหนอนนะคะ ทุกคนขโมยกินใบหมดเลย อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ มันไม่ใช่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ป่า นะคะ เขาบอกว่ามันง่ายก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องดูแลนะคะ เดี๋ยวมันก็จะโตเองก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวปลูกต้นไม้ตรงนี้หนึ่งต้นนะคะ จริงๆตรงนี้ทุกคนถามว่าเอาที่ ไว้ทำอะไร นี่มาดูว่ามีหนอนไหมทุกคน วันนั้นนะ Arisa มาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคน มีขโมยนี่เห็นไหมอันนี้มันกำลังจะเป็นหนอนสีเขียวนะทุกคน ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ตอนนั้นมาโอ้โหตาเบิ่มเลยอยู่ตรงเนี้ย จับโดนนะกรี๊ดเลยค่ะทุกคน ตกใจ อ่ะทุกคนถามว่าตรงนี้จะทำอะไร จริงๆตั้งใจจะทำเป็นสนามหญ้านะคะ เอาให้ลูกสาวเรียนไดกอล์ฟนะคะ เพราะว่าเราไปไดทีนึงก็ เสียเงินประมาณ 4-5 พันเนาะทั้งวันอะ แล้วก็เลยคิดว่าลงทุนทำหญ้าตรงนี้แล้วก็ ทำตะข่ายขึ้นมา ทุกวันแล้วก็ไม่ต้องขับรถออกไปด้วยเนี่ย ได้ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ อีกสักหน่อยเนาะต้องใช้เวลา นะคะ เราทำอะไรปุบปับไม่ได้เราต้องใช้เวลา แล้วก็ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะ บ้านหลังเล็กๆจะทำตรงนี้ แต่ว่าที่นี่อ่ะมันเป็นที่สวนนะคะทุกคน มันเป็นที่สวนเราไม่สามารถก่อปูน อะไรก็ได้ที่มันไม่ได้ก่อปูนนะคะ ก็เลยคิดว่าต้องเป็นบ้านที่มาตั้งเลยอะ แต่ทีนี้กลัวว่าเวลาลมแรงๆแล้วมันจะปลิวไง เวลาไทฟูมานะคะ ก็คิดอยู่ค่ะว่าจะทำยังไงดี ตอนแรกว่าจะทำเป็นเต็นท์นะคะ แต่เขาไม่ให้ทำปูนอ่ะทุกคน ห้ามเทปูนอ่ะ คือยังไงทำอะไรก็ได้แต่ห้ามเทปูน เพราะมันเป็นที่สวนนะคะ มันเป็นกฎหมาย ไม่งั้นถ้าเราเทปูนปุ๊บ เราจะต้องเสียภาษีบ้านเพิ่มนะคะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย บีทรูท ออกเองอีกแล้ว ออกเองอีกแล้วนะคะ นี่กะเพราเผือก <laughs> อันนี้เก็บเมล็ดพันธุ์มันเป็นเผือกแบบม่วงๆแดงๆน่ะนะคะ ใบกะเพราของเราก็กินได้เรื่อยๆนะทุกคน ใบโหระพาก็เด็ดมาทำอาหารได้เนาะ ที่นี่มันเป็นแบบว่าเราจะปลูกบ้านอะไรก็ที่แบบว่าที่นี่ค่ะ ที่เขากรอบให้เราเนี่ย เขาจะมีเสานะคะ เสาปักไว้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ภาษีนะคะ มาเช็ค แล้วถ้าเราจะซื้อรถนะคะ แล้วเขาจะต้อง ถ้าเราซื้อรถเมื่อไหร่นะ เขาจะต้องมีเจ้าหน้าที่มาตรวจที่บ้านนะคะ ว่าเรามีพื้นที่จอดรถที่บ้านเพียงพอไหม เราถึงจะซื้อรถได้นะคะ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เขาจะต้องมาเช็คที่จอดรถที่บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีที่จอดรถ เราซื้อแต่รถแล้วไปจอดข้างถนนนะคะ มันก็เดือดร้อนนะคะ เขาก็ดีมากๆนะคะ ดีจริงๆ เนี่ยมุมนี้นะคะ ยังไม่ได้ปลูกดอกไม้เลย